นครนายกมีสี่อำเภอ นครนายกมีสี่อำเภอ มีอำเภอเมืองบ้านนาปากพลีองครักษ์
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแอนจะพาเด็กๆ ไปรู้จักจังหวัดนครนายกของเราค่ะ จังหวัดนครนายกของเรามี 4 อำเภอค่ะ คือ 1. อำเภอเมือง 2. อำเภอปากพลี 3. อำเภอองครักษ์ 4. อำเภอบ้านนาค่ะ และโรงเรียนของเราอยู่ในอำเภอบ้านนาค่ะ และจังหวัดนครนายกของเรานะคะ มีตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเป็นรูปช้างชูรวงข้าวค่ะ เด็กๆ พร้อมไปเที่ยวกันไหมเอ่ย วันนี้ครูแอนจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวแอน
วันนี้ครูเอื้องจะไปไหนคะเนี่ย
อ๋อมานครนายกเนี่ยจะไปที่ท่องเที่ยวไม่รู้มีที่ไหนบ้างอะ
เดี๋ยวหนูแนะนำเลยค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ไปเขื่อนขุนด่านกันค่ะ
ไปคือขุนด่านอยู่ที่ไหน
อยู่ที่จังหวัดนครนายกของเราค่ะ
เอา ไปไหนอยู่ไหนพาฉันไปหน่อย
ไปค่ะไปค่ะไปทางนี้ค่ะเชิญค่ะ มาค่ะคุณครูเอื้องค่ะมาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะเขื่อนขุนด่านปราการชลของเรา
โอ้โหสวยจังเลยอะ
ใช่ค่ะ และเป็นเขื่อนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงสร้างไว้ด้วยค่ะ
อ๋อเหรอแล้วมีที่ไหนอีกไหมอะ
มีน้ำตกค่ะ
น้ำตกอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่วังตะไคร้ใกล้ๆนี่เองค่ะ
เอาไปดูหน่อย
ไปค่ะ ไปกัน และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกวังตะไคร้กันแล้วนะคะ สวยไหมคะคุณครูเอื้อง
สวยค่ะแต่อยากรู้ว่ามีน้ำตกอื่นอีกไหม
มีค่ะ จังหวัดนครนายกของเรามีหลายน้ำตกเลย เช่น ที่นี่วังตะไคร้ น้ำตกนางรอง น้ำตกสาริกา น้ำตกกระอางค่ะ ครูเอื้องค่ะครูเอื้องเหนื่อยหรือยังคะ
นิดหน่อยแต่ก็สนุกดีนะ
งั้นหนูมีอีกสถานที่แนะนำค่ะ
ที่ไหนคะ
สวนมะยงชิด
สวนมะยมชิดมะยมชิดคือ
คือผลไม้ขึ้นชื่อของนครนายกเราค่ะ
อ๋อ
เราไปกันเลยดีกว่า
เอาไป
ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือสวนมะยงชิดของเราค่ะ
โอ้โห ลูกเยอะมากเลยน่าทานจังเลยเอ๊ะแต่เขาบอกว่านครนายกมีอาหารอย่างหนึ่งที่น่าทานคืออะไรคะน้องแอน
อ๋อ คือขนมกุยช่ายค่ะ
ขนมกุ้ยช่ายอยู่ที่
อยู่ที่อำเภอบ้านนาค่ะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวต้องไปชิมนะแต่ว่า ครูว่านะนครนายกเนี่ยน่าอยู่นะ อากาศก็ดี แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองน่ามาอยู่จริงๆเลยของกินก็น่าจะอร่อยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะจังหวัดนครนายกของเรามีคำขวัญว่า นครนายกเมืองในฝันที่ใกล้กรุงภูเขางาม น้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะน้องแอนวันนี้สนุกมากเลยนี่น่าล่ะจังหวัดนครนายกจึงมีคนมาเที่ยวมากมายเดี๋ยววันหลังคุณครูจะมาเที่ยวใหม่นะคะเดี๋ยวเด็กๆไปเที่ยวพร้อมๆกันนะคะหลังจากหายโควิดวันนี้ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะ วันนี้แควมีดอกไม้ประจำจังหวัด มาทิ้งท้ายให้เด็กๆได้ชมกันด้วยค่ะ ดอกนี้มีชื่อว่า ดอกสุพรรณิกา สีเหลืองอลาม สวยไหมล่ะคะเด็กๆ